ว้าว้าว้าพี่น้องเอ้ยฉันตกใจป๊าดได้เท่าไหร่แล้วน่ะ
ได้เท่าไหร่น่ะเจ๊
โอ้ยเลขอีแม่จูดน่ะตรงๆเลยชัว้
โอ ย
ฟ้าโคตรจนลูก เฮ้ยโคตรจนลูกน้ำลาว
ป๊าด
หาสิบบาทได้เลยสามโต
สามโต
ตรงตรง
ร้อยโตกับร้อยบาทก็เจ็ดพันยังว่าเจ็ดหนึ่ง
สามตัวตรงๆสามตัวนะคะห้าสิบบาท
ฟ้าเจ๊
เจ๊ได้เท่าไหร่ห่ะ
คลิปกะลงให้ตรงๆนั่นนะคลิปอีแม่หาจูดหวยนั่น
คลิปบ่เจ้าหน้าลงคลิปนะ
ว้าฉันเอฟซีสิถูกป่านนี้
อื
หมอโอ้
ม
ฉันเอฟซีถูกเข้ามาถูกเมื่อกัน
ว้ายเน่ามึงสามโตหาสิบบาทพี่น้อง
โอ้ยพี่น้อย
สบายดีสุผู้สุคนบ่บ่เจสี เจสี ได้เท่าไหร่ห้าสิบบาท
หมื่นห้า
โอ้
นางซื้อแต่สามโตนะคะสองโตนางบริซื้อ
โอ้ย
ดวงเราเนาะ
ดีใจนำดีใจนำเจหลายๆ
สองโตนี่พูดถึงบอก
เจเต้นเองนะก็เจ
นางซื้อก็ไปกลับมาเด้สามหกศูนย์ศูนย์หกอันนี้เด้
เจ้าคือบ่ซื้อน้ำลาวเจ
บอยนางไห้เบิ่งอยู่
โอ้ย
รถ
รถอะ
รถแล่นไม่ใช่นะแล่นไม่ใช่นะเลขคุณแม่จูดทูบให้เด้
สิไปเพื่อนคุณแม่
เฮ้ยแหลกไปเลย
เขาเพื่อนรีบๆโอ้โห
พาเฮ้ยไปเลย
เขาเพื่อนรีบๆอืมป้าตีนแหลนอีกได้ป้าสองหมื่นกว่าบาท
นางเอาให้เบิ้งอยู่ค่ะ แต่นางก็ซื่อๆอยู่ค่ะมันสิบ่ถือเหนื่อย
เจ๊เราถือเลยเลยได้เนาะ
อืมนางช่วงนี้นางถือเลขดู
อืม
ดวงนางมาเด้ดวงนางเสือ
นางถือเลขดูดูได้
มากินตำบังเอิญเจอสุเพิ่นพี่น้อง
ซื้อแต่สองหูสามหูก็ไปกับมาแค่นั้นเด้นางซื้อนะก็ดีแต่ว่างวดนี้นางก็ได้กำไรน้อยๆอยู่นางบ่ได้ซื้อหลายเด้มันมาพันกว่าบาท
เออ แน่เป็นพันกว่าบาทเอง อ๋อ
ดวงเราเจ๊แล้วดวงเรามา
จ่ายบ่จ่ายสดแล้วบ่นี่นะ
ก็ยังค่ะนี่แม่เลขนางซื้อน้ำนางคำนี่
โอ้
กลับมาเลย
มันเอาให้กูเบิ่งอยู่
มาคือบ่แล่นล่ะบัดนี้ โอ้โห
แม่กูจูด
แม่ก็จูด
แม่กูจูด อันทูบได้มาจะพูดนั่น
โอ้
หกศูนย์สามนั่น
ย
ทวนแบง สามหกศูนย์แล้วจูดนั่นมือเช้า
มันกูผัดสามศูนย์ห้า
สาวซุยเทือนมากินตำบังเอิญมาเจอซุเพิ่นบ่คิดว่าสิเจอได้พี่น้อง
แม่กู
น้ำมันรถ
มากินตำหานสาวร้อยเพิ่นมีโปรว่าซั่นซื้อเบิด60บาทน่ะแถมปลานิลนำว่าซั่น
มึงพาโอดมาเลย เออ มึงพาโอดมาเลย
พี่น้องดีใจน้ำเจพี่น้องคนจนลูกน้ำเล่า
หืม
ได้เงินเบิร์ดกูจะเสีย
เราบ่เคยเห็นคนถือตลาดตาตาปานนี้นะพี่น้อง
เงินนี่บ่ได้ เออกูคือบ่ซื้อศูนย์สามสามศูนย์บ่
มันเต้นอยู่นะเต้นอยู่นะฟังเต้นอยู่นะ
ดีใจนำเจ้เอ้ย
เดี๋ยวดีใจน้ำเจ้าคนจนลูกน้ำจนสวด
เลขอันนี้นะของกู
บ่ได้เคยเห็นไผถือตลาดตาตาลายปานนี้เนาะ
โอ้ยส่วนหลายก็มีแต่เทื่อละ10
กูกูมาซื้อ
เออเจละสิบ
บาท
สามหกศูนย์
บาทเช้าบาท
10 บาทพอบ่มีได้สามตัว
ซื้อสองบินสามบินนะอีนี่กูซื้อตรงนะสองบินสามบินพูนี่สามหกศูนย์นะเออ
ป้านะเจ้าว่ายังหัวอีเบ้ ไม่บ่ายแน่เบิ้งโอ้ยเบิ้ง
โอ้ยคนเฮงบ่อันนี้โอ
ทำ เออไม่ได้โฮดแล้วโฮด
้
อืมๆ
แล้ว
เฮงบอสูอันนี้
ๆๆๆอืมๆ
มันเป็นนางหนาเนาะนี่
เออ
เอาหัวใจมึงก็มาเต้นอีนี่เอา
ไอ้ต้นน่ะบ่ถูก
เอาสองโตผัดบอซื้อเสียดายเด้ มันอยากให้สามโตเนาะให้เราถึงสองโตบริษัทโตเนาะ
อืม
เฮงเฮงเฮงจ้าของเราก็เฮงเฮง
หัวนะโมตัสสะภะคะวะโตบ่เฮ้ย
โอ้ยไม่อยากอีหยังซื้อกินเอง
ว้า
กูก็จะได้ลูกเลยไป
พี่น้องเลย
มาหากินต้มน้องหมูกูห้าบ่ถูกเลย
เออ
เนาะต้มยองมู
พี่น้องเลย
บ่แม่นไก่ฮีนั่งนะคือฮอตทอกละบ่เฮ้ย
มันเอาให้เบิ้งอยู่หักบ่ซื้อเฮ็ดได้สั่น
เย้บ่แม่นไก่ฮีนั่งเต้นคือฮอตทอกละบ่
ดูพี่น้องสั่งตำมาตำมาม่า
เต้นลงไปลงมาแม่นไก่ฮี
อืม
คนจะหลุกน้ำเล่าเลยเหรอ
รับรองว่าเอฟซีนี่ค่าซื้อถูกเบิด
ถูกเอามาได้ไสวะ
เอาศูนย์อะไรโยไปน้ำกันนะเขาบ่ได้ได้จากกูยังวะ
วัด วัดมหาโศกบ่
แล้วก็ยังบอกว่าเอาเลขไปให้เอฟซีเด้อนะยังวะ
เอานั่นเลขเลขรูดมันเอาให้นั่นหาศูนย์สาม
เพิ่นเอามาแต่วัดท่านผู้ชม
แล้วก็ลงขีดแต่เศร้า
เออเฮ้ยแม่นเราไปวัดมหาป่ามหาโศกบ่เฮ้ย
เดี๋ยวเต้แล้วสูบุญมันชูบ่ฮอดเลย
ถามแล้วด้วยนะ ถามเจซีอะ
สิห้องโอ้ยสิห้องพี่พ่อพ่อของแม่ไปเพื่อนกู แกน้องพี่มา นั่นเห็นบอกบอกว่าให้ใจล่มๆมันคือข้างบนนั่นดินั่นนั่นกูก็ได้ช็อตแบงเลย
โอ้โอ้เจ็บ เจ็บคอเด้หัวลายไปเลย
หนีกูออกห้าต้นสูงหนีกันจนว่าไม่ใช่
กูละว่าแม่แต่กี่โมงแล้วมันว่าแม่น
อืม
กูยังมีความรู้สึกนี่เด้ถึงเลขสามตัวนี่นะ
อืม
โอ้ยเงียบอีหาต้มจูขอบใจได้นายห้องน้ำอื้อน้ำแม่ลูก
พอน้ำจักจั่นไปเลยพี่น้อง
ขันเจ้าบินได้แม่สมกินปล่อยไปเบิดเลย
ปล่อยดูเจ้
ปล่อยโลด
เจ้ปล่อยดูเจ้ อีน้อย
ไอ้หยังคะชื่อหยังแน่ยังก็มาทักมาโลด
อืมโอ้ยเราบ่คิดว่าสิเจอได้เป็นโชคดีนะซุเพิ่นนะ
ส้มนางมาสลองไว้อะไรได้พี่ดอกเอ้ยนางสลองไว้
ได้มาร่วมยินดี สลองไว้ก่อนแล้ว
เอาลงไปซื้อเบียร์นะอีตุ้ยบอกว่า มึงสิถือเลขบ่มึงจังอันมามาซื้อเบียร์นี่
อืมๆ
อ้อ
ไม่เท่ายากมาแล้วเลยไม่เท่ายากมาแล้ว
โอ้มาสลองก่อนแหละป๊าแล้วบ่ถูก
คุณแม่มาแล้วค่ะสามตัวตรงคุณแม่จ๋า
ถูกให้อีหลี
คุณแม่
ก็ต้องได้ส่วนแดงหนึ่งหมื่นใช่ไหม
บอกคนละครึ่ง
เออแต่
หากูผู้ไปนะมีเด้จะอีปอบ
แต่กระปากกูไว้เลยเว้ย
มาให้ควันทุงกูเด้อมาล่าเขาก็เป็นลานเจ้าได้
ปากกูไว้เลย ห้ากูกระปากกูไว้เลยตอนอีเมียโทรศัพท์
แล้วมาโอ้ยแม่โมตักตามเขามาตู่บ่เฮ้ย
ป้าสนั่นวันไรบ้านนี้เต้าค่ะฮัลโหลจ้าถึกบอจ้าสามตัวค่ะ
อืมๆ
ที่แม่แล้วมาแล้วกูจะ
FC โทรมา
โดยขอบคุณจ้า โดยเด้อเออ
อืม
อันนี้เอาเก็บไปใส่ถ้วยนี่ร้อย
FC
เจ้าก็บ่ซื้อกลับไปกลับมาหกกลับ
FC โทรมาพี่น้อง
ง่วยมันเกิดผุนและตก โอ้ยโดย
อืม
โดย ตรงๆเลยจ้าโดยป้าจ้าโดยโดยโดยจ้า
แสนสี่
หยังเกาะหยังเกาะ
แม่นเพราะว่าคอยกะลงลงคลิปไว้อยู่กันนาจะมีคนถือหลายอยู่เอ้ย
ฮะ FC เพิ่นได้แสนสี่ อ้า
เพราะว่าคุณแม่บอกว่าให้ถือ
เฮ้ย มึงก็บ่ได้เห็นนำเจ้ติมึงก็บ่ซื้อนะอีเหน่ามึง
ก็เห็นนั่นแหละเขาก็สิกันเซลๆอยู่เขา
ได้ โดยเอ้
มึงน่ะ
ก็เว่า
ยปานี้จำได้จำได้เมื่อก่อนไอ้ายทักหาบ่อย
บ่ซื้อ โอ้ยอีเหน่ามึงเอ้ย
อ่ามันก็เว่าอยู่ว่าอีแมนยูทูบบอกยูทูบบอก
ๆแม่
สบายดีอีแม่
แม่ แม่ อันอันคุณแม่นี่ คุณแม่ยืนเออแล้วเอ้ยแล้วก็ถือน้ำผัวแล้วถือตรง
อืมค่ะถูกเป็นบุญเป็นกุศลเด้อร่ำร่ำรวยรวยเด้อ
เออ
ๆ โดยจ้า
อืม
อืม
โดยโดย
ป้าตัวเสียงขีดยังห้องบ่ได้เศร้าอยู่ ตายแล้ว
โตนกระท่อมแล่นซอดเฮือนกึก
จ้าขอบคุณจ้า
อืม
อื
สวัสดี
ไปทางว่า
ม
สติงช่วยนะ
อีแม่นี่คือเฮ็ดคักแม่โอ้ย
เอาสติง
แม่เขาก็มาตะวันเลยลูกเอ้ยว่ะ
บัญชีกูอยู่ใส่สื่อ
ตายเลย
อีแม่ได้
อืม
FC ก็ต่างหากนะคะเงิน FC ก็ต่างหาก
เอาไปหากระแจ
อืม นั่งได้เท่าใดน่ะ
เข้าไปอธิษฐานอยู่ห้องข้างลูกที่ให้ลูกให้หลานก็ขอให้ใจ
ถึกห้าสิบบาท สาม
อืม
คิดคือ
โต
แม่มาทำบุญเด้อให้กินให้ทานว่ะ
บาทละห้าร้อย
เออ
หัวควันแม่อีกแกแม่ไปไหว้พระสะก่อนดิ
ปาดแม่
บาทอีแม่
แล้วผัวเราถึกตรงๆ เมียเราถึกตด
อืมค่ะถูก
อ๋อ
ใครรวยไง
ได้แสนสองแสนพู้นบ่หะเจ้ อืม จะแม่นดวงเนาะอีแม่
คอยบอกว่าหันด้วยคอยไปปฏิบัติมา
อายเสียได้บ่
ปฏิบัติมาโป้งนะ
เสียมาถึก
ร้านยังบ่เป็นจะเอา
ข้างแม่ บักมีนะตัวอันเว้าเว้าเอาอันนั้นแล้วเดี๋ยวไปไปประสดแล้ว
เบากี้ให้เลยให้แล้วไปนะโมตัสสะ
แม่เจ้าต้องไปขออยู่อันหิ้งพระแล้วก็ขึ้นไปนะโมตาสาธุดูโต
เขาหอ ไปไหว้พระอันนี้เขาเขา
มันก็ออกถามโตเห็นบอ
งวดนี้เลขคุณยายออกจริง
เอ
ๆ ค่ะ
เออ
อ
ยังอีกสองงวดนะคะ
ทุกท่าน
คุณยาย อีกสองงวดค่ะ
อีก
เซตบา
บอกว่า
สอง
นี้อีแม่บริยูบริกิน
ร้านชื่อเอาไงเด้อวางเลยมันงาหังคือไปปัจจุบันก็บอก
สัวแต่แต่สวรรค์
อ๋อเราบอกมหันนะกะเลขออกบ่
แล้วไปปัจจุบันมาโป้งเลย
สาม
แม่นบ่
ไปจำทิ้งบัง
บอกตะกี้นะบอแป๊บถือ
บัดมาเลยเห็นเขาเอาเงินมาให้
อ๋อแสดงว่างวดนี้งวดที่สองเราบอกค่ะ
ใบร้านก็บอกซื้อเขาว่าสิซื้อโอ้แต่ก็คือบอกซื้อไง
เออบอแป๊บบอถือเนาะแต่ว่าอันน่ะฟังสีเพิ่นถือ
พันว่าซื้อลงล้างมือก็บอกเคยพันเลือกเกิดมา
พี่น้อง
คือไปล้างมือผักไปผักเรียกคือกุ้ม
ผู้ใดเนี่ยถือหวยคุณยายงวดนี้เม่นมาจ้ะ
มันมีให้งานแล้วเอาถอยออก
ยินดีกับคนที่ถือนะขอให้
ไปเห็นงำโกงคอ
ชื่อน้อยไปนะ
เฮงๆ
แล้วก้มลงว่าสิล้างมือบนมือยังแล้วมือล้างโกงโกโกจักมาก็ใครโคตรง่าย
อุ้ยหามึงสั่งมาร้อยตัวร้อยนะ
บุญมีซ้ำ
ขวมหัว
โอ
นั่น
ขวดน่ะข้วดร้อน
อีน้อยเท่านะ
มาแล้วมาชวนเอาอันข่อย
อือ ๆ ๆ
คืองานกูขี่คนไหนจับใครว่าขวขวดขวดร้อนให้เขากั้งเนื้อมาจับท้องมือ แล้วเล่าให้ร้านพังคือผู้เคยซื้อเลขแม่ผู้เคยซื้อเลข
เออ เขาละแปลเอาบ่แม่
อีแม่มันคือออกข้างแล้วอีแม่มันว่า
เออ
คือเอาด้วยลูกแล้วก็ไปขึ้นรถคือไปปัจจุบัน
โดย ๆ
เฮ้ยเพราะว่าออกไปข้างหั่นเด้อ
เออโดย
อืมครัวร้อนมันก็เพราะงั้นมือเขามันอะคือข้าง
ๆ อือ ๆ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 
ก็ได้ลานมาบุชื่อบอกบ่มีเพราะแล้วโอ้ยที่เขาเอาเงินแล้วไอ้ที่เขาชื่อเลย
อีหยังซื้อเลขแซวแซวก็นึกว่าซื้อเลขแม่เฒ่าบ่ออก
เขาฝากเงินมาให้มาแต่วัดก็ว่าอีแม่
อ่ะช่วยเธอซื้อนะชอบก็วนตำบักหุ่ง
เจ้าว่าเลขเขาถือเลขไอ้ที่ถือเลขฝากเงินมาให้เจ้า
เขาบริซื้อน้ำเขาเกียวค่ะเขาอีแม่ขายเลขเขาเลยแชทไปซื้อน้ำเอยเว้น
จ้าถูกพ่อแม่ก็ไปทานต่อแล้วไปวันบกเก้า
ไปซื้อน้ำเอเว่นกันเดียวอะซื้อ
แต่ซื้อกับ
คืน
โดยแม่
ตรง
โอ้
เขาก็มาวัน
สาธุนำเจ้าแม่เอ๊ย
เขาซื้อศูนย์หกสาม
อืม เก้าคืนคือมือนี่ก็คือไปวัดจันก่อน
ๆถ้าแม่งกระถืออีกนะ
เฮิง
ได้
มีแต่คุณต่อผู้เดียว
ปานใดหะ
บางทีเคยเดือดมาก
ทางกระถือเบิด
อืม
ๆแล้วข้าวของงานน้ำตาลเลย
โอ้ พู อยู่ไกลพู้นแม่เอ๊ย
อืม ว่าไปยาเชื่อเลย
เบาะ
อืม
โอ
มันจะอาจารย์ง่ายๆเลยมาจาก
้
ซื้อสามโตแต่บ่ได้ซื้อคืออำมาลาบอก
ไทย ไปบ้านบกวัดป้าก็ไม่อาจารย์ง่าย
กูมาชื่อหกกลับกลับไปกลับมากลับไปกลับมา
เออ แม่ง เออ ซื้อเลขนะซื้อตรงกลับไปกลับมาจะก็เสียดายบัดมันออกเห็นบ่เนาะ
อื
ดีนะยังมีผู้ถือครับบ่มีผู้ถือนะเอาคูยปากันบัดหมอยบัดหมอยนะคะเอ้ยเสียดาย
ม อื มป๊า
เป็นอะไรนี่นะ
ดจนแผ่นดินสิรู้
บ่ชื่อน้ำมูบ่
โชคแล้วก็
มันให้เบิ่งอยู่แม่เอ้ยหักขาดสิบ่ได้แล้วก็นั่งทับตาอยู่แล้วก็รุ่นน้ำมันนี่ก็ม่วน
ให้มันเบิ่งนะทามตัวเลขกูซื้อเด้อนี่
เออ
เออ
อืมเพิ่นเล่ารู้รักแม่กับ
กูอยากเป็นลมติ
แม่ก็
แม่เลขสิตาย
เฮ้ย
ตายแล้วเฮ้ยว่าแล้วละตายแล้วอย่ามือ
เฮ้ย ปากกูเกี่ยวดิมันจะเอาเงินใหม่กู มันจะเอาเงินใหม่กู
เฮ้ยเฮ้ยยายแปรสุกยังอะนะเฮ้ย
ตั้งเพลงกับอีคามมาเลยเนาะ
เฮ้ยคำ
เดี๋ยวมันออกหกศูนย์แห้งเฮ้ย
ไปถามมึงดูฮะ
นั่นแหละ
ทั้งสองตู่
ย่างไปถามมึงดู
บ่แม่นเขาชวนมึงไปกรุงเทพบ่ไปแพร่พาเมือ
สามตู่เฮาอีก
ดีใจน้ำเจพี่น้องเอ้ย
คันออกหกศูนย์กับบอ
เออพาวนะแม่
คันเอาหกศูนย์กูมาซื้ออยู่นี่อีกแห้งหูสอง
บ่ได้ถือนำ
เจมาลาถึงเลขสามตัวห้าสิบบาทสองหมื่นกว่าบาท
ร้อย
โอ้ดีใจ
เออยังว่า
เออ เป็นจังบุญพี่น้องที่ชวนกันมามื้อนี้บ่ได้มาตาโดนๆล่ะ
ขึ้นด้วยมือ
เก็บภาพไว้เป็นสำนีพี่น้องสบายดีเด้อโอ้ยโอ้ยอืม
มึงเส้นมันหอมยังเหม็นจะแพง
สบาย เออ
โอ้ยเป็นหยัง
สบายดีสุผู้สุคนเด้อ